สวัสดีปีใหม่นะครับทุกๆคน สวัสดีปีใหม่ ปีมะโรงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขทั้งกายและใจ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา และไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ขอให้มีสตินะครับ แล้วปีใหม่นี้เพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันบ้าง คอมเมนต์เล่าให้ฟังกันได้นะครับ วันนี้เป็นวันที่สามของตลาดหน้าหนาวแล้ว ข่าวสารซื้อขายจึงเริ่มคึกคักขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเราจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน แต่ก่อนอื่นอยากจะขอให้เพื่อนๆ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง ให้กับช่องของเรากันเยอะๆนะครับ ทาง YouTube จะได้เพิ่มการมองเห็นให้กับช่องของเราให้มากขึ้น ทำให้เพื่อนๆที่ไม่เคยมองเห็นช่องของเรา จะได้มองเห็นช่องของเรากันมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่เราจะไปฟังข่าวสารฟุตบอลกัน เราไปดูผลบอลที่ลงเล่นเมื่อวานนี้กันก่อนดีกว่า เมื่อวานนี้มีรายการฟุตบอล สาม รายการลงเล่น รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ รายการลาลิกาสเปน และฟุตบอลถ้วยโคปาอิตาเลีย ส่วนแต่ละคู่มีผลการแข่งขันกันอย่างไร เพื่อนๆสามารถดูได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับ ส่วนตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า มาเริ่มข่าวแรกของปีนี้กันก่อนเลยดีกว่า เป็นข่าวของทีมเบอร์มิงแฮมทีมในลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ สโมสรเบอร์มิงแฮมซิตี้ทีมในลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ได้ตัดสินใจที่จะปลดเวนรูนี่ผู้จัดการทีมเบอร์มิงแฮม ชาวอังกฤษอายุ สามสิบแปด ปีให้ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีม อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว โดยให้มีผลบังคับใช้ในทันที ตั้งแต่เขาเข้ามาคุมทีมเบอร์มิงแฮมเมื่อประมาณ สอง เดือนที่ผ่านมา เขาทำผลงานได้ไม่ดีเลย เขาพาทีมเบอร์มิงแฮมชนะได้แค่ สอง นัด เสมอ สี่ นัด และแพ้ไปแล้วถึง เก้า นัดด้วยกัน ตอนนี้ทีมเบอร์มิงแฮมอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบ มีคะแนนมากกว่าโซนตกชั้นแค่ แปด แต้ม เวนรูนี่เพิ่งเข้ามาคุมทีมเบอร์มิงแฮมเมื่อประมาณ สอง เดือนที่แล้ว หลังจากที่เขาถูกทีม ดี ซี ยูไนเต็ด ปลดออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมเมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมา เนื่องจากเขาไม่สามารถพาทีมจากลีกประเทศสหรัฐอเมริกาผ่านเข้ารอบเพลย์ออฟได้สำเร็จ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่า สโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้บรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับ ราดูดรากูชินนักเตะกองหลังทีมชาติโรมาเนีย อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีของทีมเจโนทีมในลีกกันโชเซเรียไอตาลีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าทีมเจโนจะมีการยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะได้พิจารณาแล้วก็ตาม ตอนนี้การเจรจาระหว่างสองสโมสรมีความคืบหน้าไปได้ด้วยดี และคาดว่าทีมสเปอร์จะมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเพื่อขอซื้อตัวนักเตะให้กับทีมเจนัวในเร็วๆนี้ ทั้งนี้ทีมสเปอร์ต้องการนักเตะกองหลังหนึ่งคน และก่อนหน้านี้พวกเขาได้มีการเจรจาอยู่กับชองแกลโตดิโบนักเตะกองหลังของทีมนิสทีมในลีกเอิงฝรั่งเศส แต่ตอนนี้การเจรจาส่อแววว่าจะล่มเสียแล้ว พวกเขาจึงหันมาเจรจากับทีมเจนัวแทน และอีกหนึ่งข่าวของทีมไก่เดือยทอง ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่า สโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์สามารถบรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับปาเป้มาตาซานักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติเซเนกัลอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว นักเตะได้ตกลงเซ็นสัญญาอยู่กับทีมไก่เดือยทองจนถึงเดือนมิถุนายน ปี สองพันสามสิบ และฟาบริซิโอโรมาโนยังได้รายงานอีกว่า ทีมท็อตแนมฮอสเปอร์เตรียมที่จะประกาศต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเดสตินีอูโดกี้อย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ ข่าวสุดท้ายของทีมไก่เดือยทอง ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่า สโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์และทีมปีศาจแดง manchesterunited ได้บรรลุข้อตกลงร่วมกันในการยกเลิกสัญญาการยืมตัวของเซจิโร เรกิลอนนักเตะแบ็กซ้ายทีมชาติสเปน อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีของทีมไก่เดือยทอง เนื่องจากนักเตะต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีการคาดการณ์กันว่า ทีมไก่เดือยทองคงต้องปล่อยนักเตะไปให้กับทีมอื่น ยืมตัวในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ เนื่องจากนักเตะไม่น่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวหลักให้กับทีมสเปอร์ได้อยู่ดี ซึ่งตอนนี้มีทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลายทีมด้วยกัน ที่ได้ให้ความสนใจที่จะดึงตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีม ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมปีศาจแดง manchesterunited ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่า สโมสรดอร์ทมุนด์ทีมในลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน ได้กลับมาติดต่อกับทีมปีศาจแดงอีกครั้งเพื่อขอยืมตัว เจดอนซานโชนักเตะมิดฟิลด์ริมเส้นทีมชาติอังกฤษ อายุ ยี่สิบสาม ปีของทีมปีศาจแดง manchesterunited ให้เขาย้ายเข้ามาร่วมทีมเสือเหลืองในรูปแบบการยืมตัว ตอนนี้การเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสร อยู่ในขั้นตอนการเจรจาเรื่องค่ายืมตัวและเงินเดือนของนักเตะ ในส่วนของนักเตะนั้น เขาได้ตัดสินใจเลือกที่จะย้ายไปร่วมทีมดอร์ทมุนด์ เนื่องจากเขาคิดว่าทีมดอร์ทมุนด์น่าจะทำให้เขากลับมามีฟอร์มการเล่นที่สุดยอดได้อีกครั้ง ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับทีมปีศาจแดงแล้วว่า พวกเขาจะยอมปล่อยนักเตะไปให้ทีมดอร์ทมุนด์ยืมตัวหรือไม่ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอล ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานแบบ exclusive ว่า ในตอนนี้สโมสรอาร์เซนอลทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้มีการเจรจาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทาเคฮิโร่โทมิยาสุนักเตะแบ็คขวาทีมชาติญี่ปุ่น อายุ ยี่สิบห้า ปีของทีมปืนใหญ่ ตอนนี้การเจรจาอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ในสัญญาฉบับใหม่นี้จะมีการเพิ่มเงินเดือนให้กับนักเตะด้วย และนักเตะจะไม่ออกจากทีมปืนใหญ่ ในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ ถึงแม้ว่านักเตะจะมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมในลีกประเทศอิตาลีก็ตาม ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมหงส์แดง liverpool ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่า ตอนนี้ฟาบริโอ คาวันโยนักเตะมิดฟิลด์ตัวรุก ริมเส้นทีมชาติโปรตุเกสชุด ยู ยี่สิบเอ็ด อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีของทีมหงส์แดง ได้ถูกเรียกตัวกลับมาที่สโมสร liverpool เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากทีมไลป์ซิกที่ขอยืมตัวนักเตะไปใช้งานในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ไม่สามารถรับประกันเวลาการลงเล่นให้กับนักเตะได้ แต่นักเตะก็คงต้องถูกปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวไปใช้งานในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้อยู่ดี และต้องเป็นการยืมตัวแบบไม่มีเงื่อนไขซื้อด้วย เนื่องจากนักเตะรายนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการในอนาคตของทีมหงส์แดง ตอนนี้พวกเขาเพียงแค่ต้องการหาทีมที่ให้นักเตะสามารถลงเล่นได้สม่ำเสมอ ก่อนที่จะให้นักเตะกลับมาช่วยทีม liverpool ในฤดูกาลหน้า ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม chelsea นิกซ่าคิงเซลล่าผู้สื่อข่าวสาย chelsea ของสื่ออีฟนิ่งสแตนดาร์ดและสื่อสกายสปอร์ตได้รายงานสอดคล้องกันว่า สโมสรดอร์ทมุนด์ทีมในลีกประเทศเยอรมัน ได้มีการติดต่อกับทีม chelsea เพื่อขอยืมตัว เอียนมัตเซนนักเตะริมเส้นทางฝั่งซ้ายทีมชาติฮอลแลนด์ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีของทีม chelsea ให้นักเตะย้ายไปร่วมทีมดอร์ทมุนด์ในรูปแบบการยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ แต่ก็คงไม่ง่ายที่ทีม chelsea จะปล่อยตัวนักเตะไปให้กับทีมดอร์ทมุนด์ยืมตัว เพราะสัญญาของนักเตะเหลือแค่ สิบแปด เดือนเท่านั้น ทีม chelsea จึงต้องการขายนักเตะให้ออกจากทีมอย่างถาวรมากกว่า หรือถ้าจะมีการยืมตัวก็คงต้องมีเงื่อนไขบังคับซื้อระบุไว้ในสัญญายืมตัวด้วย สื่อสกายสปอร์ตคาดว่าทีม chelsea ต้องการค่าตัวนักเตะรายนี้อยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโร ต้องมาคอยดูกันว่าเมื่อหมดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้แล้ว นักเตะจะได้ย้ายไปเล่นให้กับทีมใด หรือว่ายังอยู่กับทีม chelsea ต่อไป เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ